สวัสดีครับนักศึกษาวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการสรุปเนื้อหาในวิชาภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายพท31001นะครับโดยมีอาจารย์ปณวิสุทธวีนะครับในการนำเสนอในครั้งนี้เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ เรามาเข้าใจความหมายของภาษานะครับภาษาก็คือสัญลักษณ์ที่มีระบบระเบียบมีแบบแผนทำให้คนเราสื่อความหมายกันได้ในภาษาไทยเรามีระบบสัญลักษณ์ก็คือสระพยัญชนะและวรรณยุกต์ ความสำคัญของภาษานะครับภาษาเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารถ่ายทอดความรู้ความคิดอารมณ์ความรู้สึก เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ความคิดความเพลิดเพลิน เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพการปกครองเพราะว่าภาษากลางหรือภาษาราชการจะใช้ในการสื่อสาร ภาษาช่วยในการบันทึกถ่ายทอดและจรรโลงวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่ ภาษาไทยมีลักษณะสำคัญสรุปได้ดังนี้นะครับภาษาไทยมีอักษรเป็นของตัวเอง มีรูปพยัญชนะ 44 ตัว 21 เสียงมีสระ 32 รูป 24 เสียงและมีเสียงวรรณยุกต์ 5 เสียง 4 รูป ภาษาไทยจะเป็นภาษาคำโดดคือเปล่งเสียงออกมา 1 เสียงและมีความหมายเช่นคำว่าพ่อแม่กินนอน ภาษาไทยแท้จะมีตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นนกยืนนั่งดาวยายส้ม คำคำเดียวกันทำหน้าที่แตกต่างกันมีความหมายต่างกัน เมื่อสลับคำความหมายจะเปลี่ยนไปเช่นคำว่าเพื่อนพี่กับคำว่าพี่เพื่อนความหมายก็จะไม่เหมือนกัน ภาษาไทยมีลักษณะคำนามเช่นช้างเราเรียกว่าเชือกหรือว่าโขง รถยนต์ก็มีคำนามเป็นคัน ภาษาไทยมีลักษณะที่เป็นภาษาดนตรีคือมีเสียงสูงเสียงต่ำ มีเสียงคล้องจองและมีเสียงเลียนเสียงธรรมชาติเช่นจาจ๋าจ้าจ้าจ๋า หรือว่าไปไหนมาสามวาสามศอก ภาษาไทยมีคำพ้องรูปและพ้องเสียงคำพ้องรูปก็คือเขียนเหมือนกันอ่านออกเสียงต่างกันความหมายต่างกันเช่นคำว่าเพลาเพลา โคลงโคลง คำพ้องเสียงคือการอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันความหมายต่างกันเช่นคำว่าการ การการซึ่งแต่ละคำก็จะมีความหมายที่ต่างกัน ภาษาไทยมีการสร้างคำใหม่ทั้งคำที่มาจากภาษาอื่นการนำคำจากภาษาอื่นมาแปลงเสียงเช่น คำว่าเสียงสำเนียงอวยอำนวยชุ่มชะอุ่ม หรือการผสมคำเช่นคำว่าตู้เย็นพัดลม ภาษาไทยมีคำสร้อยหรือบทเสริมให้ไพเราะน่าฟังเช่นกินข้าวกินปลาหรือไปลามาไหว้ ถ้อยคำสำนวนคำพังเพยสุภาษิต ถ้อยคำสำนวนความหมายก็คือถ้อยคำที่นำมาเรียบเรียงใหม่เกิดความหมายใหม่ ความหมายโดยตรงแต่ผู้ฟังเข้าใจได้ทันทีเช่นปากหวานใจใหญ่ใจกว้างแม่พระพ่อพระ ส่วนสำนวนไทยหมายถึงถ้อยคำเรียบเรียงและใช้กันอย่างแพร่หลายเข้าใจความหมายได้ทันทีเช่นคำว่าปากหวานใจแข็งใจอ่อนหรือว่ามือเบา ลักษณะของสำนวนไทยมี5ลักษณะก็คือสำนวนไทยมีความหมายโดยนัยเช่นคำว่ากินดิบ ความหมายคือชนะโดยง่ายดายหรือคำว่ากินโต๊ะก็หมายความว่าการโดนรุมทำร้ายหรือคำว่ากินหญ้า ก็มีความหมายเปรียบเทียบว่าความว่าโง่ไม่มีความคิด สำนวนไทยมีความหมายให้ตีความอยู่ในตัวเช่นคำว่าเกลือเป็นหนอนหรือว่ากินปูนร้อนท้อง สำนวนไทยมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบหรือคำอุปมาเช่นแข็งเหมือนเพชรใจดำเหมือนอีกา สำนวนไทยมีลักษณะคำคมหรือคำกล่าวเช่น ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานหรือว่าเช้ากินค่ำ สำนวนไทยมีเสียงสัมผัสคล้องจองกันเช่นคำว่าข้าวแดงแกงร้อนประจบประแจงหรือเก็บหอมรอมริบ คำพังเพยและสุภาษิต คำพังเพยมีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวนมีความหมายในการติชมหรือแสดงความคิดเห็นอยู่ในตัวเองเช่นคำว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวก็หมายถึงเห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ดีงามหรือว่าเห็นผิดเป็นชอบส่วนคำว่าสุภาษิต คือคำกล่าวที่ไว้ดีคำกล่าวที่ยึดถือเป็นคติสั่งสอนให้ทำความดี ซึ่งคำสุภาษิตส่วนใหญ่จะเกิดจากหลักธรรมคำสอนของศาสนาเช่น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหรือที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ลักษณะของภาษาไทย พยางค์คือหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาไทยที่ออกเสียงออกมาครั้งหนึ่งจะมีความหมายหรือไม่ก็ได้เช่นคำว่าฉันปาเออ คำ หมายถึงหน่วยในภาษาไทยที่มีความหมายในตัวจะมีกี่พยางค์ก็ได้เช่น คำว่ามะละกอก็จะมี1คำมี3พยางค์ซึ่งหมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่ง มูลค่ามี3พยางค์หมายถึงมูลราคาหมายถึงราคา ลักษณะของประโยคในภาษาไทยวลีหมายถึงกลุ่มคำที่มีคำตั้งแต่2คำขึ้นไปรวมกันแต่มีความหมายแต่ยังไม่เป็นประโยคเช่นคำว่าดอกมะลิ เป็น1วลีมี2คำก็คือคำว่าดอกและมะลิมี3พยางค์ ประโยคหมายถึงกลุ่มคำที่นำมาเรียงแล้วมีความหมายว่าใครทำอะไรโดยประโยคจะมี2ส่วนนั่นก็คือภาคประธานและกริยาเช่นฉันทำงาน ฉันเป็นภาคประธานและทำงานเป็นภาคกริยา การสร้างคำขึ้นในใช้ในภาษาไทย มีหลายวิธีทั้งเป็นวิธีที่เป็นของเราแท้ๆและวิธีที่เรานำมาจากภาษาอื่น วิธีที่เป็นของเราได้แก่การผันเสียงวรรณยุกต์การซ้ำคำการซ้อนคำและการผสมคำเป็นต้น ส่วนวิธีที่จะนำมาจากภาษาอื่นเช่นคำว่าสมาสและสนธิ การผันเสียงวรรณยุกต์ วิธีการนี้วรรณยุกต์ที่ต่างกันออกไปทำให้ได้คำใหม่เพิ่มขึ้นเช่นคำว่าเสือ เสือเสื้อ นาหนานะหรือว่านองหน่องน้อง การซ้ำคำ คือการสร้างคำด้วยการนำเอาคำที่มีเสียงและความเหมือนกันมาซ้ำกันเพื่อเปลี่ยนแปลงความหมายของคำแตกต่างไปหลายลักษณะคือความหมายคงเดิมเช่นเขาก็ซนเหมือนเด็กทั่วๆไป ความหมายเด่นชัดขึ้นเช่นคำว่าดีดีดี ความหมายแยกเป็นสัดส่วนหรือแยกจำนวนเช่นคำว่าเก็บกวาดเป็นห้องๆไปนะ ความหมายเป็นพหูพจน์เมื่อซ้ำคำแล้วแสดงให้เห็นว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเช่นคำว่าเขาไม่เคยกลับบ้านเป็นปีๆแล้ว ความหมายผิดไปจากเดิมเมื่อซ้ำแล้วจะเกิดความหมายใหม่หรือความหมายแฝงเช่นเรื่องหมูหมูแบบนี้สบายมากความหมายแฝงก็คือเรื่องง่ายๆ การซ้อนคำคือการสร้างคำโดยการนำเอาคำทั้งสองคำซึ่งมีเสียงต่างกันแต่มีความหมายเหมือนกันหรือทำนองเดียวกันมาซ้อนคู่กันเช่นคำว่าเล็กน้อยรักใคร่หลงไหล การซ้อนคำแล้วมีความหมายเดิม คือการซ้อนคำลักษณะนี้จะนำคำที่มีความหมายเหมือนกันมาซ้อนกัน เพื่อให้ความหรือขยายความซึ่งกันและกันเช่นคำว่าว่างเปล่าโง่เขลาหรือรูปร่าง การซ้อนคำแล้วมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมคำซ้อนที่เป็นคำที่เกิดความหมายใหม่นี้จะมีลักษณะก็คือความหมายเชิงอุปมาเช่นยุ่งยากอ่อนหวานเบิกบาน ความหมายกว้างออกก็คือเจ็บไข้พี่น้องฆ่าฟันเป็นต้น การสร้างคำผสมคือการสร้างคำขึ้นใช้ในภาษาไทยส่วนหนึ่งใช้วิธีผสมคำหรือการสร้างคำผสมโดยการนำเอาคำที่มีใช้อยู่ในภาษาไทยซึ่งมีรูปคำและความหมายของคำแตกต่างกันมาผสมเพื่อให้เกิดคำใหม่และมีความหมายใหม่ในภาษาไทยเช่นคำว่าพัดลมไฟฟ้าตู้เย็นเป็นต้น การสร้างคำไทยโดยวิธีนำวิธีการของภาษาอื่นมาใช้การสมาส เป็นวิธีการสร้างคำศัพท์อย่างหนึ่งในภาษาบาลีสันสกฤตโดยการนำคำศัพท์ตั้งแต่สองคำขึ้นไปรวมเป็นศัพท์ใหม่ศัพท์เดียวลักษณะคล้ายคำผสม แต่คำสมาสนั้นเป็นคำที่มาขยายมักจะอยู่หน้าคำหลักเช่นคำว่ามหาบุรุษ คำว่ามหาแปลว่ายิ่งใหญ่ซึ่งเป็นคำขยายแต่เมื่อมาอยู่คำหน้าว่าบุรุษซึ่งเป็นคำหลักฉะนั้นคำว่ามหาบุรุษก็คือบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ การสนธิก็คือการเปลี่ยนแปลงเสียง การสนธิเป็นเรื่องการเชื่อมคำให้กลมกลืนกัน มีอยู่3วิธี ก็คือสระสนธิ ก็คือการนำคำที่ลงท้ายด้วยสระไปสนธิกับคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งสนธิแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปสระตามเกณฑ์ อย่างเช่นคำว่าราช กับอานุภาพก็จะเปลี่ยนเป็นราชานุภาพ หรือสาธารณะกับอุปโภค ก็จะเปลี่ยนเป็นสาธารณูปโภค พยัญชนะสนธิคือการเชื่อมคำด้วยพยัญชนะเป็นการเชื่อมเสียงพยัญชนะในพยางค์ท้ายของคำ แรกกับเสียงพยัญชนะท้าย หรือสระในพยางค์แรกของคำหลัง สนธิเข้าด้วยวิธีโลโปหรือ คือการลบพยางค์สุดท้ายของคำหน้าทิ้ง เช่นคำว่า นิรภัยเป็นนิรภัย ทุรสพลเป็นทุรพล หรือว่าอายุรสแพทย์เป็นอายุรแพทย์ 3. นักหิตสนธิ สนธินิคหิตก็คือการเชื่อมคำด้วยนฤคหิตเป็นการเชื่อมพยางค์หลังคำแรก เป็นนฤคหิตกับเสียงพยางค์ แรกของคำหลังมี3วิธีก็คือนฤคหิตสนธิกับสระนะครับ อย่างเช่นคำว่าสมเป็นอาคมเป็นสมาคมนะครับ หรือว่าคำว่าสมอุทัยก็เป็นสมุทัย นฤคหิตสนธิกับพยางค์ของวรรคให้เปลี่ยนเป็นนฤคหิตเป็นพยางค์สุดท้ายของพยัญชนะแต่ละวรรค วรรกะเป็นสนธิกับพยัญชนะเศษวรรค และเปลี่ยนให้นฤคหิตเป็นงองู เช่นสารเป็นสงสาร หอนเป็นสังหรณ์ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปในเนื้อหาวิชาภาษาไทยครั้งที่ 4 พบกับคลิปต่อไปในครั้งหน้าขอบคุณครับ